สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา test ระบบกล้องนะครับ ก็ Canon นะครับ powershot A540 นะครับ กล้องตัวนี้นะครับก็ใช้งานเต็มระบบนะครับ จอก็เห็นได้ชัดนะครับ เลนส์ก็สวยใสนะครับเพื่อนๆนะครับ สภาพก็ยังสวยๆใหม่ๆอยู่เลยนะครับ ริ้วรอยน้อยมากนะครับ ไม่มีแตกหักใดๆทั้งนั้นเลยนะครับ ช่องมองก็เห็นได้ชัดนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็มีสายคล้องข้อมือนะครับ แล้วก็มี memory card นะครับ แถมไปให้นะครับ2 จิกนะครับ ก็ถ่านผมแนะนำให้ใช้ถ่านชาร์จนะครับ แบบนี้นะครับ หรือว่าจะใช้ถ่าน alkaline Panasonic ก็ได้ครับ แต่ว่าก็จะหมดไวหมดเร็วหน่อยนะครับ ถ้าใช้ถ่านชาร์จก็จะใช้ได้นานกว่านะครับ แล้วก็ไม่เปลืองแบตเตอรี่นะครับ ก็หาซื้อได้ตามแอปส้มนะครับ หรือว่าในแอปสีฟ้าสีน้ำเงินก็ได้นะครับ ก็มีทั้งถ่านนะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่ที่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ที่ชาร์จถ่านนั่นเองนะครับ ก็มีให้เลือกซื้อนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปหาดูนะครับ หรือว่าจะใช้เป็นถ่าน alkaline นะครับ ที่มีขายตามเซเว่นก็ได้นะครับ ก็ Panasonic สีแดงนะครับ แต่ว่าก็จะหมดเร็วนั่นแหละครับ น่าจะหมดเร็วนะ เพราะว่ากล้องก็ถือว่าแบบเวลาเรายิงแฟลชยิงอะไรอย่างนี้ก็เปลืองแบตเปลืองถ่านพอสมควรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องถ่านนะครับ ก็เวลาใส่เข้าไปก็จะมีเครื่องหมายบอกนะครับ ว่าให้เราใส่ทางไหนนะครับ การ์ดก็มีบอกนะครับใส่ให้ถูกทางนะครับ ถ้าใส่ไม่ถูกทางก็จะใส่ไม่เข้านะครับ ปิดฝาแบตเตอรี่เรียบร้อยนะครับ Serial Number ของกล้องนะครับ 4 ตัวหลังก็คือ 6127 นะครับเพื่อนๆ วิธีการเปิดกล้องก็เปิดตรง on เลยครับนะครับ อันนี้เป็นโหมดดูรูปภาพนะครับ มันก็จะยังไม่ออกมานะครับ แล้วก็เลื่อนไปที่โหมดกล้องนะครับ หน้าเลนส์ก็จะออกมาอย่างนี้ครับ ถ้าหน้าเลนส์เขาไม่เปิดออกอย่างนี้ครับ เราก็ใช้นิ้วเขี่ยช่วยนะครับ หน้าเลนส์ก็จะเปิดออกนะครับ ก็ไม่ได้บังเลนบังอะไรนะครับ ก็เปิดออกสุดเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าก็ให้ใช้มือช่วยนะครับ บางทีเขาก็จะเปิดไม่สุดนะครับ หน้าเลนส์นะครับ นะครับ ก็เปิดให้สุดนะครับเพื่อนๆ นะครับแต่ว่าตอนปิดก็ปิดเข้าได้ดีนะครับก็ ถึงว่าแจ้งเป็นตำหนิไว้แล้วกันนะครับ ก็เปิดได้สุดดีนะครับใช้นิ้วเปิดนะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็จะเปิดมาถ้าเราใส่ถ่านใส่อะไรเข้าไปใหม่นะครับก็จะให้ตั้งค่าวันที่นะครับ สมมติว่าเพื่อนๆตั้งเสร็จแล้วเราก็กดไปที่เซตนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการใช้งานโหมดแรกก็จะเป็นโหมด auto นะครับเวลาเราถ่ายนะครับเราก็กด ลงไปก่อนครึ่งหนึ่งนะครับ อันนี้กล้องก็จะเตือนว่าแสงไม่พอนะครับกำลังจะชาร์จแฟลชนะครับเราก็รอก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ กำลังชาร์จแฟลชอันนี้ก็เป็นไฟเตือนว่า มันจับโฟกัสไม่ได้นะครับเพราะว่ามันใกล้ไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาไกลไปอีกนิดนึงนะครับ นะครับถ้าจับโฟกัสได้แล้วก็จะขึ้นสีเขียวอย่างนี้นะครับถ้าระยะเข้าได้นะครับ แล้วเราก็ กดถ่ายนะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็จะโชว์รูปภาพที่เราถ่ายไปนะครับแฟลชก็ยิงออกปกตินะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นโหมด auto นะครับการซูมเข้าซูมออกก็ซูมได้นะครับ ต่อไปก็เป็นโหมด P นะครับ โหมด P นี้ก็สามารถตั้งค่าเปิดปิดแฟลชได้นะครับ จะตั้งเป็น auto หรือว่าเปิดแฟลชปิดแฟลชก็ได้ครับก็เลื่อนตามปุ่มเลยนะครับเพราะมีสัญลักษณ์บอก เดี๋ยวจะลองยิงแฟลชให้ดูนะครับ แฟลชก็ติดปกติดีนะครับเพื่อนๆนะครับก็ถือว่าชาร์จไวอยู่นะครับแฟลชนะครับ ก็ให้ใช้ถ่านชาร์จนะเพื่อนๆจะได้ไฟจะได้แรงๆนะครับ ราคาไม่แพงครับ นะครับประหยัดกว่าซื้อถ่านที่เซเว่นแน่นอนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะไปตั้งค่าให้ เขา memory ใน memory card นะครับให้เขาเมมรูปเมมอะไรใน memory card นะครับเมื่อกี้มันจะเป็นที่ตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวไปเปลี่ยนภาษาก่อนนะครับ นะครับ เดี๋ยวจะ ตั้งค่ารีเซ็ตกล้องไปให้ใหม่เลยแล้วกันนะครับ นะครับ อันนี้ก็ น่าจะได้แล้วนะครับ memory ก็จะเมม ไปในการ์ดที่เราใส่เข้าไปนะครับ ไม่ได้เมมที่ตัวเครื่องครับ ก็ ไปต่อกันเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นโหมด TV นะครับเขาก็จะบอกนะครับ ตั้งค่าชัตเตอร์อะไรได้นะครับ เปลี่ยนค่าต่างๆได้นะครับ สำหรับโหมดนี้นะครับ นี่ก็ AV นะครับ อันนี้ก็ตั้งค่ารูรับแสงได้นะครับ ถัดมาก็เป็นโหมด M นะครับ ก็โหมด manual นะครับ อันนี้ก็ นะครับ สามารถไปปรับค่าปรับอะไรต่างๆได้นะครับ ต่อมาอีกนะครับ ก็เป็นโหมด วิดีโอนะครับ เดี๋ยวผมจะลองถ่ายให้ดูนะครับ ก็วิธีการกดถ่ายก็กดปุ่มลั่นชัตเตอร์นะครับ เพื่อนๆนะครับ เขาก็จะอัดวิดีโอให้นะครับ เวลาเราอัดเราก็ได้ระยะเดียวนะครับ จะไม่สามารถซูมเข้าซูมออกได้นะครับ สำหรับการอัดวิดีโอของกล้องตัวนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่เขาเตือนว่าการ์ดเต็มนะครับ เดี๋ยวผมจะลบข้อมูลในการ์ดออกให้นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นโหมด ถ่ายพาโนรามานะครับ ถัดมาอีกก็จะเป็น โหมด SCN นะครับ ตัวนี้จะสามารถ เลือกได้ด้วยนะครับ ว่าเราจะถ่ายแบบ เดี๋ยวนะครับ อันนี้ SCN แล้วก็ เดี๋ยวขอไปลบรูปภาพออกก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ เข้ามาตรงที่ดูรูปภาพนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวไปลบภาพที่เราถ่ายนะครับ อันนี้ลบวิดีโอออกแล้วกันนะครับ นะครับ เดี๋ยวมันจะ format card ให้นะครับ ให้มันเป็น ไม่ให้มันไม่มีรูปภาพนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปภาพที่ผมได้ไปถ่ายไว้นะครับ มาที่โหมด SCN ใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเตือนบอกว่าแบตเตอรี่อ่อนนะครับ เพื่อนๆ นะครับ ก็จะสามารถตั้งค่า อันนี้น่าจะเป็นตั้งค่าภาพนะครับ พวกระยะกว้างอะไรของมันนะครับ แล้วก็ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบพวกถ่ายภาพต่อเนื่อง นะครับ แล้วก็จะมีแบบถ้าเราเลื่อนซ้ายขวานะครับ ก็จะเป็นแบบ ให้เลือกอีกนะครับ ว่าถ่ายอะไรได้บ้างนะครับ สีเปลี่ยนสีนะครับ ถ่ายกลางคืนนะครับ ถ่ายเด็ก ถ่ายสัตว์เลี้ยง ถ่ายในร่มนะครับ ถ่ายใบไม้นะครับ หิมะ ชายหาดนะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับ แบบอันนี้ก็ถ่ายสัตว์เลี้ยงนะครับ นะครับถ้าเลื่อนซ้ายขวานะครับในโหมด SCN นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็นโหมดถ่ายภาพกลางคืนนะครับ แล้วก็ถ่ายวิวนะครับอันนี้ก็ถ่ายคนนะครับถ่าย portrait ถ่ายคนนะครับก็จะ ถ่ายคนได้สวยเลยทีเดียวนะครับ แล้วคราวนี้เรามาดูที่โหมด P ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ โหมด P นี่ก็จะสามารถเข้าไปเซตค่าต่างๆได้นะครับก็ สามารถปรับนะครับ ISO ได้นะครับ แล้วก็มีปรับแสงปรับอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ พวกถ่ายภาพต่อเนื่องอะไรนี้ก็ปรับได้อันนี้ก็เป็นปรับสีนะครับแล้ว ก็มีโหมด ฟิล์มด้วยนะครับเป็นสีฟิล์มนะครับ เข้ามาที่โหมด P นะครับแล้วก็ เลื่อนลงมาตามที่ผมเลื่อนเลยนะครับ เลื่อนลงมาตามที่ผมเลื่อนนะครับแล้วก็ เข้ามาปรับได้นะครับที่โหมด P นะครับแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นบวกลบชดเชยแสงนะครับแล้วก็ นะครับ อันนี้ก็ปรับขนาดภาพนะครับ ก็มีโหมดฟิล์มด้วยนะครับเพื่อนๆครับ นะครับก็จะตั้งไว้ที่โหมด auto เหมือนเดิมแล้วกันนะครับถ้างั้นนะครับ สำหรับกล้องตัวนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะแนบรูปภาพเพิ่มเติมไปไว้ให้นะครับ ถ้า อยากดูเพิ่มเติมอีกก็สามารถเข้าไปดูได้ใน Instagram นะครับโดยพิมพ์ชื่อรุ่นเข้าไปนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ปุ่มเมนูนะครับก็สามารถเข้าไปตั้งค่าต่างๆได้ในนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆครับ นะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ ก็ถ้าผมพูดตรงไหนไม่ครบนะครับหรือว่าขาดตกบกพร่องตรงไหนไปนะครับก็ สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับหรือว่า จะเข้าไปดูใน Google นะครับเข้าไปดูใน YouTube นะครับก็จะมีพี่ๆหลายๆท่านนะครับได้รีวิวกล้องตัวนี้ไว้นะครับ สำหรับผมก็ขอจบการรีวิวกล้องตัวนี้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ